น้องแน็ก
ให้หมดเลยงั้นนะ มาให้หมดเลยเพลงเดียวร้องกัน6-7คน
ถ้าร้องทั้งค่ายคุณคงต้องตี 3นะฮะใช่
ตี 3เลยครับได้ครับ
ใครฮะใครฮะ อ่ะ เดี๋ยวรู้แน่นอนว่าใคร นะครับผมกับ featuring โชว์พิเศษนะครับคืนนี้กอดคนนอกใจใครกันนะ
ครับผม คนนอกใจ ไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
ใครกันนะ เดินเกี่ยวมาเลยฮะ
ฮะ ไม่เกี่ยว ตบมือหน่อยครับ ใครกรี๊ดอ่ะ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจะบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหานเอา
สุขซ่อนความเศร้าคงใจหนาวเหน็บ ลืมก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาวอาบใจแฟนเรา ยามที่เขามอง ดู
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่
โกหกใจตนโอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเราทุกคืน
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ โอยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
โกหกใจตน โอ้ โอยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณน้องด้วย ยังไม่จบ
สวดสวดนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องยูริด้วยครับครับครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ยังไงอะ
มันยังไงนี่ กลมกลืนมากเหมือนปลาแดกกับปลาร้าเข้ากันเลย เอ๊ะอันเดียวกันนี่หว่า
มันคือสิ่งเดียวกันนะ
เป็นไงบ้างน้องยูริตื่นเต้นมากสั่นโดดโดด
สั่นโดดๆเป็นยังไงอ่ะ
นี่แหละมึงบอกแล้วคนเสียงดีเขามาไม่มีนะน้อง
ก็ตื่นเต้นแฮงครับผมร้องกับอ้ายเพิ่นเคยเบิ่งอ้ายเพิ่นมาตั้งแต่ใดล่ะครับผม
อ่า
เคยเบิ่งอ้ายเพิ่นนี่อ้ายเพิ่นนี่ร้องเป๊ะทุกโน้ตครับผมส่วนผมนี่ไหลเข้าป่าเข้าดงแล้วก็ไปทั่ว
เอาไอ้ไอ้เพิ่นให้พรสอนคำแนะนำน้องที่ล่ะ
ใช่ ภาคหลังพี่ก็
คายเยื่อเถอะคายเยื่อเถอะให้เลย
คายเลยตรงนี้เลยเหรอ
ขี้กระเทอะรู้จักไหม
ขี้เลอะเทอะคืออะไรอุ้ย เอากระโถนไหม
ไม่หมายว่าคายเยื่อเถอะแบบเพื่อจะแบบลูกไหลลื่นดี
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้พี่ก็เข้าป่าเข้าเขาเหมือนกัน ไม่ได้เห็นเราเมื่อกี้ยายแรมอะไปไหนตอนไหนไม่รู้
<laughs> ไม่เป็นไรครับเราเรียลลิตี้อยู่แล้ว
เรียลิตี้ครับ ผมตรงนี้หน้าแข็งขึ้นเยอะไม่ค่อยอายแล้ว
ทำไมถึงแข็งครับ
ผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ จับหน้าแล้วหน้าแข็งไม่อายแล้ว
เอาไปน้องยุรีไปพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยลูกเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคร
มือนี้ถือว่าเดี๋ยวัมีโอกาสมาลองคู่กันกับไอ้ไลอัน
บ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมา
สุดยอดมากเป็นภาพที่หาได้ดูไม่ค่อยได้นะฮะเพราะคุณไลอันเขาก็ไม่ค่อยว่างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับบอสด้วยเปล่าครับ
ก็เหมือนกันครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเสียงก็แหกแห้ง